สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Shop and Smile รายการที่ให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขและก็รอยยิ้มนะครับ
And Smile ใช่แล้วค่ะนะคะอยู่กับนะคะ
อยู่กับผมครับนิจชาคตหรือว่าชัยไว้ครับ
ค่ะ แล้วก็ยากิละลาค่ะ และที่สำคัญวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่ต้องบอกว่า Exclusive มาก ๆ เลย เป็นดารานักแสดงนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
พี่แหม่ม
สวัสดีค่ะ อันนี้ชายไว้ใช่ไหมอันนี้เป็นหญิงแบบ
ชัยไว้ครับหญิงแหม่ม
เหมาะสมและคู่ควรมากๆเลยนะคะวันนี้คุณสาวๆหลายคนที่สนใจในเรื่องของการดูแลรูปร่างเสื้อทรงองค์เอวก็คงอยากจะรู้จักเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วล่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
อ่า
ขาแนะนำนิดนึงเพราะเห็นบอกว่ารับประทานแทนข้าวเลยตัวนี้
เมโซค่ะ
เมโซ
เออ
คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะลดน้ำหนักง่าย
ครับ อืม
อดข้าวเย็นหลัง6 โมงเย็นง่าย
ถูก
ไม่กินข้าวเดี๋ยวก็ลงแต่บางคนลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ลงแม้กระทั่งอดอาหาร
ใช่ ถูก จริงๆพี่แหม่มต้องบอกอย่างนี้โยกิเป็นคนนึงเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยมั่นใจและมั่นหน้ามากว่าทานอะไรก็ไม่มีทางที่จะพอ
เออ ไม่ใช่เมื่อก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่
กิน
หรอ
มั่นใจและมันหน้ามาก
ตลอด
จริงป่ะ
โต๊ะชงโต๊ะแชร์
กินแบบ ช้างม้าวัวควายมาฉุดก็ไม่อยู่เจอคนนี้
คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าล่ำมากอะล่ำ
เออ
เออ
มากจริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆทักตอนแรกก็ไม่รู้มั่นใจตัวเองจัดนะอุ้ย
ค่ะ
เออ
ยังผอมอยู่กินอะไรก็ไม่อ้วนสักพักอุ้ยพี่คะ
มามันมา
มันมาแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
มันมาสิงในร่างเรา
ลงแขนลงขาลงพุง
ต้องถามพี่แหม่มนิดนึงเพราะว่าหนึ่งคือพี่แหม่มเนี่ยออกกล้องออกทีวีบ่อย
ใช่
ค่ะ
ก็จะต้องมีปัญหาในเรื่องของบางทีออกกล้องแล้วจะดูบวมขึ้น
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องหรอกค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเป็นคนโครงสร้างใหญ่อยู่แล้ว เพราะเป็น
อืม
อืม
ลูกครึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็จะสูงโปร่งทีนี้พ่อช่วงไหนที่อ้วนเนี่ยมันก็จะดูเป็นยักษ์
ใช โอ
แล้วเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้
้
โอ้
โห
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยน้ำหนัก
ไม่กินข้าว
40 กว่านะ เราเคยน้ำหนัก 40 กว่าเคย
40กว่า และพี่แหม่มน้ำหนักเยอะสุดเท่าไหร่เมื่อก่อน
เคย
เกือบ 80
ว้ายแล้วทำยังไง
โอ้เห็นที่มีอยู่
อย่า
ล่ะ
ช่วงหนึ่งที่พี่แหม่มแบบบวมมากใช่ไหมครับตอนนั้น
มา ใช่ แต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นพี่ตอน 80 เด็ดขาดเพราะว่าพี่ไม่ออกไปไหน
เออ
แล้วพี่ไม่ให้ใครเห็นพี่เด็ดขาดแม้กระทั่งรูปพี่ก็ไม่ให้ใครถ่าย
อยู่ในถ้ำ เออ
ช่วงไหนพี่อ้วนมาขอพี่ถ่ายรูปพี่บอกโนนะ
เออ เออ
จะหาว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอานะ ถ่ายไปทำไมถ่ายไปให้ดูอ้าย
ดูสิ
ตายแล้ว
มาอีก
มันเก็บมาตลอดชีวิตนะ
แบบนี้ใช่
พี่บอกโนจ้ะ
แล้วพี่แหม่มเครียดหรือเปล่าตอนนั้น
โอ้โหยิ่งกว่าอีกแล้วยิ่งเครียดยิ่งลดไม่ลง
เออ
ยิ่งเครียดยิ่งกิน
จริง
โอ้โห
ใช่
และตอนนี้ต้องมาถามตัวช่วยแล้วเพราะตอน
อืม
ใช่ค่ะ
นี้กระแสต้องบอกนะแรงมากเลยคุณผู้ชมนะคะหลายๆคนที่เอ๊ะเห็นทางทีวีเช็คทางอินเทอร์เน็ตแต่แน่นอนวันนี้ตัวจริงเสียงจริงทานเองมาบอกเองเลยว่าเคล็ดลับความผอมที่ดีแล้วปลอดภัยเป็นยังไง
อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ เพื่อนสนิทชื่อเมเซอร์
นี
เมโซ่
ผลิตภัณฑ์ข้างหน้านี่เลยครับข้างหน้าเลยครับคุณผู้ชม
นี่ แล้วบอกเลยนะว่ามันเก๋มากพี่แหม่มเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของเป็นซองแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ความปลอดภัย 100% เชื้อ
ถูกต้องใช่ ไม่ชื้น
โรคไม่ม
ใชี
แล้วก็ไม่ต้องพกแบบว่าทีละเยอะๆวันนี้จะทาน
่ ถูกต้อง
2 เม็ดใส่กระเป๋า
ค่ะ
2 เม็ดใส่จบแค่นี้
2เม็ด เช้าเย็นอยู่เลย
ใช่อยู่เลย
เก๋มากนะตัวนี้นะคะและที่สำคัญหลายคนสงสัยเอ๊ะเมโซเห็นบอกว่ามันเป็นความผอมแบบนวัตกรรมใหม่ผอมไม่พอขาวด้วยมันมีถึง
อื
โอ้โห
5B 5
5
5B
drink
5B 5 บ
5B 5 บอ
เออ
เออ
5B นั่นเองนะคะ B แรกคือบล็อก
ค่ะ อ่ะบล็อก
บล็อก บล็อกอะไรก่อนครับบล็อกอะไรก่อน
เกิดจากอะไร
เกิดจากบล็อกไขมันส่วนเกินเริ่มจากชาอูหลง เพราะว่ามีส่วนสกัดของสารสกัด
ใช่
OTPP ครับนี่
ใช่แล้วค่ะแล้วเวลาบล็อกเนี่ยมันไม่ได้บล็อกแค่ไขมันอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยเรารับประทานเราไม่ได้กินแต่ไขมัน
อ่ะถูกมัน
ครับ
เรากินแป้ง
เลือกไม่ได้เออ
เรากินน้ำตาลเข้าไปถูก
ใช
ค่ะ
ไหมคะพว่กนี้เนี่ยเขาก็บล็อกหมดเลย
อุ๊ยจริงป่ะ
อ๋อ
ใช่
เม็ดเดียวอยู่เลยใช่ไหมคะ
เม็ดเดียวอยู่สามารถบล็อกได้หมดเลยค่ะ
อ๋อบล็อกแล้วหลังจากบล็อกแล้วแน่นอนจะมาบล็อกอย่างเดียวก็ไม่ได้ความฟิตความ firm มันต้องมาด้วย
ใช่ค่ะ
เออมีอะไรอีกมีอะไรอีกเร็วเบรกก่อน
เออ เบรก
เบรกก่อนเพราะอันดับแรกเนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยบางคนเนี่ยอิ่ม
อ่ะ ใช่
บางคนอิ่มกินต่อ
อิ่ม
หนูอิ่ม
บางคน
ใช่
ไม่เป็นอ่ะพี่
กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะถูกต้องบางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม
เออ
จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องเบรก
รู้ไหมครับทำไมถึงมาเบรกนี่เพราะมีส่วนสกัดจากนี่เลยครับต้นกระบองเพชรข้างหน้าเรานี่เลย
ๆอุ้ยตายแล้ว
ใช่หลายคนก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าสาร
ใช่
เออ
สกัดจากกระบองเพชรเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เราอิ่มง่ายอิ่มเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
บางคนบอกว่าเดี๋ยวไปตลาด
เออ
เอ
เพชรแบบฝนแทะกิน
อ
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
นะคะ
ดูไม่ดี
เราต้องไม่ใช่สกัดเขาต้องสกัดมาแล้วเขาต้องมีกรรมวิธีหนึ่งไม่ใช่เอากระบองเพชรมาแทะ
คุณผู้ชม เออ ถูก เออ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา
ควรรับประทานนะครับ
เด็กๆเห็นกระบองเพชรอุ๊ยมันคงจะบล็อก
อาจารย์รักเราไงอาจารย์ชอบแบบว่าชอบ
กินเข้าไป
เอากระบองเพชรมา
ลงโทษตอนเด็กเอากระบองเพชรให้กินอาจารย์รักอยากให้เรา
ถูก
อืม
แบบอิ่มเร็ว
ไม่
เออ
no no นะอ่ะมาพูดถึงในเรื่องของการเบรกแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่า
burn กันบ้าง
เบลน
burn
burn ยังไงล่ะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
วิ่งมาวิ่งมา
อืมไม่ใช่เพราะว่ามีสารสกัดจากผลส้มแขกครับแล้วก็มีสารสกัดจากแอลคาร์นิทีน
ค่ะ หลายคนที่ออกกำลังกายจะได้ยินคำว่า
เออ
L-carnitine บ่อยเขาจะทาน
ถูกต้อง
ค่ะ
L-carnitine ก่อนแล้วเขาก็จะไปวิ่งไปออกกำลังกายมันก็จะช่วย
ค่ะ
burn ได้มากขึ้น
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวส้มแขกกับตัว L-carnitine เนี่ยนอกจากจะช่วยให้เราแบบว่า burn ได้มากขึ้นแล้วบางคนคือ ไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช
ถูก
ไม่มี
่
ใช
เวลาก็ใช้
ใช
่
่
2ตัวนี้ช่วยได้
ใช่ผมนะครับอันดับแรกเลยไม่มีเวลาเลยไม่ออกกำลังกายด้วย
อย่ามาอ้าง อย่ามาอ้าง
จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมพี่หนูเคยไปวิ่ง2 นาทีหนูเหนื่อยละ
เขาให้ออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ5วัน
นะ เออ
อืม
วันละ25นาทีไหวไหม
ไม่ได้ไม่ได้
2 นาที
2 นาทีเหนื่อย
ไม่ไหวแล้วหิว
การออกกำลังกายก็หาเวลายากเนาะ
ใช
ก็เลยมี่ตัวช่วยตัวนี้
ขี้เกียจอะพูดง่ายๆแล้วกันจบป่ะ
เออ
<laughs>
เข้าใจตรงกันนะ เออแล้วนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกคะที่จะมาช่วย
ค่ะ
ใช่ครับมีส่วนของบิว
บิว
บิว
ใช่เวลาที่เราลดน้ำหนักแล้วเราผอมลงสังเกตไหม
ใช่ไหมฮะ
อืม
หลายคนโทรมหลายคนเหี่ยว
ครับ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
เออ
หลายคนแบบว่าย้วย
พี่แหม่มกล้าโบกไหมโบกมือโบกมืออย่างเงี้ยเหี่ยวเลยนะ
ย้วย แบบต้องเก่งไงเวลาเราต้องเก่งอย่างนี้ไงเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันผอมลงแล้วเนี่ยส่วนที่มันเคยขยายเนี่ย
เออ <laughs>
อ่ะใช
มันก็หดลงแล้ว
่
ใช่
ค่ะ
มันย้วยทำไงอะ
อ่ะมาดูตัวสุดท้ายกันบ้าง
เออ ตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังมีไบรท์ครับส่วนสกัดจากโสมเกาหลีอืม
สุดท้าย ค่ะก็รู้ๆอยู่โสมหลายคนรับประทานโสมเพื่ออะไรคะเพื่อทำให้เราดู
ค่ะ ค่ะ
ใช
ถูกต้อง
เด็ก ดูสดใสดูมีออร่า
่
ค่ะ
อืม
อย่างที่เกาหลีเขาเห็นไหมเขาเหมือนเขาไม่เคยแก่เลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
หรือเหมือนเขาไม่มีข้าวกินในประเทศอ่ะ
มีสิ
ผอม
มี
เขาก็นั่งแทะโสมไงนั่งซื้อโสมมาแล้วก็แทะ
ไม่ใช่พี่แบบเขาสกัดมาแล
อ๋อสกัด
้
เออ
วเออไม่ได้แพ้โสมอย่าง
มาแล้วเหรอ
โอ้
นั้น กำลังเฮโยทั้งประเทศเลยนะเออ
้ ไม่ได้เลยค่ะ
จริง
และยังมีส่วนผสมของ Q10 ด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะฉะนั้นคุณสาวๆจะได้ทั้งหมดนี้ในตัวเดียวเลยกับเจ้าเมโซนั่นเองนะคะซึ่งหลายๆคนสาวๆบอกว่าอุ๊ยพี่แหม่มเวลาทานยังไงอะคะเพราะว่าได้มากล่องนึงกินทีเดียวเลยไหม30 เม็ด
โอ้โห
จะดีเหรอคะ กลัวนะ
<laughs> เผื่อไม่ออกนะ
เออ
ใช่ค่ะ
วิธีการกินสาวๆฟังตรง
อ่ะ ทานยังไงครับ
อย่างน้อยๆรับประทานนะคะออกจากบ้านตื่นเช้ามาเอามาเลยสอง
นี้ พกไปสวย
สอง
ใส่กระเป๋า
ๆ
ถ้าจะให้ดีนะคะก่อนอาหาร15นาที
ค่ะ
เออ
ให้เขาทำงานหน่อยให้เขาไปแผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อที่จะบล็อกเพื่อจะทำหน้าที่ของเขาต่างๆนะคะแต่บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยกินข้าวไปแล้วอุ๊ยไม่มี
ถูก
ลืม
สติลืมกินทำยังไงดี
เออแบบเป็นบ่อยทำยังไงทำไง
ออกมา แล้วเริ่มใหม่
ไม่เป็นไรก็กินตามดีกว่าไม่กินเลยถูกป่ะ
ได้ อ๋อได้เหรอ
อ๋อ
แต่พี่แค่บอกว่า15นาทีก่อนอาหารเนี่ยมันจะได้ผลดีมากๆแต่
ใช่ อ่
ครับ
ถ้าเกิดสมมติลืม
า
อืม
ขึ้นมาจริงๆไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจก็ทานเลยเดี๋ยวนั้นนึกขึ้นได้ทานเลยดีกว่าไม่ทานเลย
อืม ครับ อ
ใช่บางคนหืนูเป็นพี่แหม่ม
ม พี่แหม่มรับทานตัวนี้เข้าไปแล้วทำให้อิ่มขึ้นไหม
ใช่สิแน่นอนค่ะเพราะเขามีนี่ไงคะกระบองเพชรไงคะ
อ๋อ ใช่ไหมครับอ๋อ
อ่ะมันจะทำให้กระเพาะอาหารของเรานะคุณผู้ชมเล็กลงจากเดิมเนี่ยเราอาจจะทานข้าวประมาณ3จานถึงจะอิ่ม
อืม สาม
3
ใครเราใช้คำว่าเรา
ตกใจ
อย่าใช้คำว่าเราอีฉันคนเดียวนะคะ
แถวนี้เหรอคะ
เออ
กินแล้วก็แบบว่าพอกินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น
จะอิ่มเร็วขึ้นค่ะจะอิ่ม
อ๋อ
เนาะ
เร็วมีน้องหลายๆคนนะคะที่ลองรับประทานดูลองของเพราะนางเนี่ยเคย
ครับผม อืม
ลดความอ้วนมาทุกรูปแบบ
ค่ะ
รับประทานยามาทั้งยา hardcore ทั้งไอตัวที่แกล้งบอกว่าเป็นอาหารเสริมแต่จริงๆแล้วแอบใส่ตัวที่แบบว่าเป็น
อ่ะ
เออเป็นยา
ยา
กดประสาทกด
กดประสาท
กดประสาทต่างๆก็คือลองมาทุกอย่างแล้วแล้วก็พูดเลยว่าโอ้ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรดีหรอกเพราะว่ากินไปก็โยโย่ก็เลยบอก
ประสาท ค่ะ
อืม
ให้ลองพอลองเสร็จนะวิ่งเข้ามาแบบว่ากอดคุณแม่สุดฤทธิ์บอกว่าขอบพระคุณมากค่ะลดลงไปกันเยอะนะ20 โลยังเคยมีคนทำได้
โอ
โอ้โห
้
เรานี่ลด5 โลนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วครับใช่
ดีใจแล้วใช่
อ่ะนะคุณสาวๆคนไหนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยผ่านมาหมดและยาหมออดอาหารล้วงคอต่างๆผลข้างเคียงเยอะมากยากดประสาทต่างๆนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าทางเมโซของเราเนี่ยปลอดภัยเรามีอย.เรามีสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ 100% ที่
เออ ใช่
ค่ะ
สำคัญไม่มียาลดน้ำหนักตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของความ bling bright นะตัวนี้มีนะคะนอกจาก
เออ
ถูกต้อง
จะผอมไม่โทรมแล้วความ
ค่ะ
bling bright ความกระจ่างใสผิวพรรณเพราะว่าเรามีโสม
ใช
ใช
นะคะเรา
่
่
มีตัวช่วยที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% แบบนี้ถ้าคุณสาว